สวัสดีจ้าพี่น้อง อุ๋งอิ๋งมือถือพาเลาะมื้อนี้อุ๋งอิ๋งจะพามากินเมี่ยงปลาเด้อจ้าเมี่ยงปลาปลานี่เป็นปลาอ่างเด้อเพิ่นพอดีเพื่อนบ้านเพิ่นได้ปลาอ่างมาจ้ะเพิ่นไปตกเบ็ดมาเพิ่นก็เลยเอาเอามาส่งเนาะอุ๋งอิ๋งก็บ่รู้สิเฮ็ดอิหยังก็เลยมาเฮ็ดเมี่ยงปลากินจ้ะนี่เด้อ ก็บ่ตัวใหญ่ปานใดดอกจ้ะนี่จ้ะเพิ่นให้มาห้าตัวอันนี้น้ำจิ้มก็เป็นน้ำจิ้มเมี่ยงก็คือเวลาเราตำเราก็ตำบักถั่วใส่นำจ้ะถั่วนี่มันจะเป็นถั่วเราเอาถั่วตัดใส่ก็ได้จ้ะนี่เด้อ คนๆแบบนี้เด้ออ่านี่เด้อค่ะนี่เด้อเอาแบบถั่วตัดใส่นำก็ได้จ้ะหรือว่าเป็นถั่วลิสงบ้านเราก็ได้เนาะนี่ปลาก็เพิ่นให้มาห้าตัวจ้ะอุ๋งอิ๋งก็เลยพ่อบ้านบ่อยู่อุ๋งอิ๋งก็เลย คิดอยากกินกินข้าวบ่แซ่บพี่น้องเนื้อปลาก็หวานหวานเดะ เนื้อปลามันหวานดีจ้ะ จ้ะแซ่บอยู่หวานบัดนี้ ผักเครื่องเคียงมันก็จะมีนี่ ต้นหอมผักชีบ้านเราล่ะ อืมต้นหอมผักชีบ้านเรา แล้วก็อันนี้ ผักกาดขาวเป็นแนวห่อผักกาดขาวห่อแล้วก็ กะหล่ำปีบ้านเราอืม แล้วก็อันนี้โหระพา ผักแกล้มเนาะขาดบ่ได้เลยคันเราห่อนี่ก็ ห่อนี่เราต้องใส่ขนมเส้นนำ ขนมเส้น ทีนี้ เดี๋ยวสิห่อให้กินห่อให้เบิ่งจักคำสองคำ อยากแห้ง น้ำจิ้มอุ๋งอิ๋งตำเอง เด้อ แซ่บนัวจ้ะ ปลาก็ตัวบ่ใหญ่ดอกพี่น้องมันเป็นปลา ปลาอยู่อ่างแหมอ่างปลาธรรมชาติแหมจ้ะนี่ อุ๋งอิ๋งก็กินอยู่หน้าร้านหม้องเก่าล่ะนี่จ้ะ เป็นปลาธรรมชาติคันลูกค้ามากอะ ลูกขายตรงนี้เลยเนาะนี่ เราก็ห่อเมี่ยงจักหน่อยหนึ่ง กินเมี่ยงบ้านเราล่ะพี่น้องผู้ใดสิเฮ็ดเมี่ยงกุ้งเมี่ยง อ่าเขาเอิ้นว่าเมี่ยงหยังเกาะเมี่ยงกุ้งเมี่ยง ปลาหมึกเมี่ยงอิหยังได้หมดจ้ะเมี่ยงปลาทูเมี่ยงอิหยังก็ได้หมดเนาะนี่เราก็เอา แจ่วใส่จักหน่อย อืม ทำตาเหลือกเลยพี่น้อง ม้วนผักใส่พร้อม เมนูนี้มันเป็นเมนูกินผักพี่น้องอืม เมนูกินผักนะคะ ปลา ปลาตัวบ่ใหญ่ปานใดพี่น้องปลาปลาเป็นปลานิลปลานิลบ่อบ้านเฮานี่ล่ะไอ้บ่อ บ่อธรรมชาติ อุ๋งอิ๋งบ่ค่อยมักกินปลาเลี้ยงปานใดกินปลาธรรมชาติมันมันแซ่บมันหอมจ้ะ แซ่บหอมอร่อยเนาะ บัดนี้สิเอาคำใหญ่เลยเด้อ แซ่บ น้ำจิ้มก็เฮ็ดออกเปรี้ยวๆหวานๆจักหน่อยพี่น้อง นี่น้ำจิ้มถั่วตัดอุ๋งอิ๋งอะ แซ่บมากค่ะ คำนี้คำตาสวนเลย คำใหญ่แฮง ใหญ่โพดใส่ขนมเส้นบ่ได้ สมกับอยากเพราะว่า เฮ็ดเองจะเว้นๆพู้น คั่วปลาเองพี่น้อง เป็นคนมักผักแต่ใด ชอบกินผักตั้งแต่ไหนแต่ไร จะคำก่อน ลูกค้าอย่าฟ้าวมาเด้อคันลูกค้ามานี่ เซาแซ่บเดะ กินไปพร้อมขายของไปพร้อมพี่น้องเอ้ยนี่ล่ะจั่งซี้ล่ะชีวิตแม่ค้า คันลูกค้ามาเราก็ต้องลุกจ้ะลูกค้ามาเราก็ต้องลุกเราเราจะบ่ให้ไอ้ ลูกค้าเพิ่นท่าเดะน้ำจิ้มอุ๋งอิ๋งเด้อ บ่ใส่บักพริกหลายพี่น้อง จะเอามากินซุคน ถ้าอยากให้มันเข้มข้นก็ใส่ถั่วตัด ใส่ใส่ถั่วตัด แซ่บๆนัวๆ อันนี้โหระพา กับเครื่องเคียง ขาดบ่ได้เลยต้นหอมผักชี ถ่ายอยู่มุมเก่าหมู่บ้านกินตำบักหุ่งถ่ายอยู่อีกมุมหนึ่ง อยู่ร้านผู้เดียวมันเหงาจ้ะ ก็ หาหมู่กินข้าวแหน่เนาะจักหน่อยจ้ะ พี่น้องกินข้าวไปนี่เด้อ เมนูนี้เป็นเป็นเมนูสำหรับคนที่ สำหรับคนที่เอ่อ เพิ่มน้ำหนักหรือลดน้ำหนักก็บ่รู้ล่ะ <laughs> นี่เด้อ นี่จ้ะ ใส่มือเลยมันแซ่บ ปลานี่เป็นปลาอ่าง ปลาอ่างมันเลยแซ่บมันมันบ่มีกลิ่นคาวเด้พี่น้องปลาอ่างปลาธรรมชาติบ่มีกลิ่นคาว อุ๋งอิ๋งมักกินปลาอ่างจ้ะ ปลาที่ทุก ตายขึ้นพุ่นนี่นี่เนาะ พี่น้อง ตายขึ้น แซ่บคักอีหลี ปลามันตัวน้อยโพด แต่ว่าก็แซ่บ ปลานี่ปลาธรรมชาติอีหลี หวานหวาน กินเลยค่ะ ต้นหอม ผู้ลางคนว่าคอมเมนต์มาว่า กินผักเป็นตาแซ่บ อีหลีเด้อพี่น้องเป็นคนมักกินผักจ้ะ กินผักได้ซุคาบเลย บางเทื่อก็กินลวกบางเทื่อก็กินดิบบางเทื่อก็กินสุก แล้วแต่สถานการณ์จ้ะคันฟ้าวๆลูกค้าบ่หลายก็ กิน ลวกเอา อู้คือทรงสิเผ็ดแหน่จักหน่อยเนาะพี่น้อง อร่อย ไปหากินเด้อพี่น้อง ปลาเผา อิงอิงเผาแบบง่ายๆ เอาตะไคร้ยัดท้อง แล้วเลย เอาเกลือทาจบ เนี่ย ตายขึ้นได้พี่น้องเอ้ย กินผู้เดียวก็ได้แซ่บคือเก่า ดูดมือความ นี่นะคะ โอ้ โอเคพี่น้อง ที่ไปตั้งหารมันก่อน ปลาอ่าง เขาเจ้าเอามาฝาก หาตัว เพิ่นไปซิดเบ็ดมา โอเคค่ะอุ๋งอิ๋งฝากไว้เพียงเท่านี้มากินข้าวแซ่บๆนำกันเลยจ้ะกินปลาเมี่ยงนำกันแซ่บๆนัวๆพี่น้องเอ้ย สวัสดีค่ะขอบคุณที่เบิ่งเด้อจ้ะเด้อขอบคุณเด้อค่ะบ๊ายบาย